พี่แนทวันนี้เดี๋ยวตาจะพาพี่ไปกิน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 รอบอยุธยากันพี่แนทรู้ไหมอยุธยามีอะไรให้กินบ้าง
อยุธยาก็ต้องก๋วยเตี๋ยวเรือแน่นอน 100%เอ้า
ไม่ได้เราต้องไปกินกุ้งแม่น้ำตัวบึ้มบึ้มที่นั่นกินเสร็จนะแล้วก็ไปเที่ยวต่ออย่างงี้
กุ้งแม่น้ำน่าสนใจอยู่ ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวพวกเราสองคนนะคะ
ใช่
จะไปแนะนำทั้งที่เที่ยวที่ถ่ายรูปที่กินไปเลยที่แบบไม่ควรพลาด
อุ๊ย แค่ฟังก็ฉ่ำแล้วอ่ะ
ดีไหม เอ อ ไปกันเลยไหม
ไปอ๋อเจ้าเอ๋ยอยุธยาพวกเรากำลังไป
อ๋อเจ้าเอ๋ยอยุธยาพวกเรากำลังไป อยุธยาเมืองเก่าของเราแต่ก่อน จังหวัดที่มีแต่สถานที่ท่องเที่ยวเยอะแยะมากมาย แล้วก็ของกินอร่อยๆที่ไม่ควรพลาดเยอะมาก วันนี้เราจะพาทุกคนไปเที่ยวคลายร้อนกันที่ The Rabbit Water Park นะคะสวนน้ำในจังหวัดอยุธยาที่ราคาเนี่ยหลักร้อยแต่ว่ามีเครื่องเล่นเพียบ แถมยังมีโซนในร่มให้ครอบครัวนั่งชิลกันอีกด้วยกับ One Day Trip ที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยา แถมยังได้กินภัตตาคารจีนกู่เฉิง เป็นร้านอาหารจีนที่การันตีว่าอร่อยและต้องมาโดน กับเมนูนี้เลย เป็ดปักกิ่งและอาหารจีนอีกมากมาย รับรองเลยว่างานเนี้ยเต็มโต๊ะยังไม่หมดนะคะ มาอยุธยาก็ต้องกินกุ้งแม่น้ำที่ร้านสวนริมน้ำร้านที่เปิดมานานกว่า 30 ปีอาหารอร่อยมาก และราคามิตรภาพสุดๆ พร้อมจะไปกันหรือยังคะถ้าพร้อมแล้วลุย
ถึงแล้ว The Rabbit Water Park สวนน้ำในอยุธยาเป็นไงพี่แนทใหญ่โตปะ
นี่ อันนั้นส้มๆเหลืองๆน่าเล่นมาก
ต้องเล่นให้ครบนะ เพราะว่าเขามีหลายโซนมาก มีทั้งสระโฟมสระน้ำ น้ำวนเขาก็มี แล้วตอนนี้สวนน้ำ The Rabbit Water Park เขามีโปรร่วมกับเป๊ปซี่ มา 4 คนรับไปเลย 4 กระป๋อง
โอ
กิน้ฉ่ำๆเย็นๆ
สุดยอดคือเล่นน้ำเหนื่อยๆกินไปเล่นต่อเติมพลังไปซื้อเลยไหม
ใช่ ไปเช็คอินต่อ
ค่ะ4 ใบเดี๋ยวเราแจกจ่ายนี่มีเป๊ปซี่ด้ว้ย
โอ โอ้ ว้าชน
นี่ชน
พลังเต็มร้อย
ไป
ไปดีกว่า ไปเปลี่ยนชุดก่อน
พร้อม
แล้วค่อยเล่น
ตามมาค่ะ มา
โอ้
โอ้
ย มันอยู่ทะเลเลยอะข้างหลังก็คือคลื่นใหญ่มาก
จริงกล้องพร้อมชุดพร้อมห่วงยางพร้อมเรียบร้อย
ไป เปียกเลยช่ำๆ ใครอยากมาแบบเราสองคนนะ ก็ตามมาได้ที่ The Rabbit Water Park สวนน้ำในจังหวัดอยุธยา ราคาดีเหมาะมากเลยที่จะมากับครอบครัว กับเพื่อนก็ดีมีกิจกรรมเยอะ เครื่องเล่นมากมาย หรือถ้าใครไม่อยากเล่นน้ำนะ ก็สามารถมาถ่ายรูปเช็คอิน นั่งดื่มด่ำบรรยากาศแทนก็ได้ แถมที่เนี่ยมีอาหารอร่อยๆให้กินด้วยนะ
ตุ๊กตาหิวยัง
โอ้หิวมาก เมื่อกี้เราเล่นมาทุกโซนแล้วอะ
เสียงแหบแล้ว
เสียงหาย กรีดเยอะไปหน่อย
ไม่ เป็นไร เดี๋ยวจะพาไปกินจุ๊บจุ๊บจิบจิบกันก่อน ไป
ไปดีกว่าไปดีกว่า หิวมาก
เป็นไงจัดให้แบบเต็มโต๊ะ อันนี้มีให้หลากหลายหลายสัญชาติสุดๆ พิซซ่าฮาวายเอียน
ข้าวยำไก่แซ่บอันนี้ตาลสั่งตำปูปลาร้ามากลิ่นหอมมาก
อ่ะ พิซซ่าให้1อัน
เย้
เป็นไง
อร่อยมาก ชีสเขาเยอะมากเลยอ่ะ
หอมซอสพิซซ่าแป้งนุ่ม
เหมือน
จริงๆเขามีหลายหน้านะ120 บาทเอง ต่อของแซ่บๆแบบไทยๆ
อันนี้50 บาทเองอ่ะ
แซ่บจริงครบรสแล้วหอมข้าวคั่วสุดๆมีความไทยมากๆแต่เราขยับขึ้นไปไทยแบบไทย
ไม่หอมข้าวคั่วมาก ใช่มาก อุ้ย
ส้มตำปูปลาร้าไปเลย
หอมมากอันนี้ หิวมากไม่ไหวแล้ว
ว้าว
อร่อยมาก แล้วจานนี้ไปสั่งมา50
อร่อย
บาทเองอ่ะ
50เองเหรอ
คุ้มคุ้มคุ้ม
เออจริง
เป๊ปซี่ก็ได้มาฟรีด้วย อย่าเพิ่งกินเยอะนะพี่นัท
อ่ะทำไมอ่ะ
เบาๆก่อน จะพาไปภัตตาคารจีนผู้เฉิง
ได้อยู่แล้วไปเดี๋ยวกินหมดแล้วไปเลย
เป็นยังไง จะเล่น เอาไปเลยเหรอ ไม่เล่นต่อแล้วเหรอ
กินหมดเล่นต่อแล้วไปเลย
<laughs>
คืออร่อยมากแล้วก็อาหารอร่อยจริงๆไม่จกตาเลยกับร้านอาหารที่สวนน้ำมีทั้งพิซซ่าแล้วก็ส้มตำนะราคาดีเวอร์และที่สำคัญนะคะมื้อนี้อร่อยสดชื่นขึ้นด้วยแค่มีเป๊ปซี่แต่อันเนี้ยแค่เริ่มต้นนะเราได้เวลาไปร้านอาหารจีนภัตตาคารจีนกู่เฉิงแล้วบอกเลยว่าลูกตาลน่ะจัดโต๊ะจีนเซตใหญ่ไว้รอแล้วไปกันเลย
ภัตตาคารจีนกู่เฉิง ร้านอาหารจีนที่รสชาติต้นตำรับจากจีน บรรยากาศร้านตกแต่งแบบจีนร่วมสมัย แต่ยังคงกลิ่นอายจีนโบราณไว้ สายติ่มซำต้อง love แน่ เขายังมีเป็ดปักกิ่งหนังกรอบมันน้อย เสิร์ฟพร้อมแผ่นแป้งทำเอง ได้ feel เหมือนกินที่เมืองจีน แต่ไม่ต้องบินไกลไปถึงจีนเลย บอกเลยว่าถูกใจสาวหมวยแบบเราสองคนบรรยากาศดีสุดๆเยอะมาก
เยอะเกินวู่วามมาก
ก็คนมันหิวก็เลยต้องรีบสั่ง
เริ่มเลยไหม
เอาเป็ดปักกิ่งแล้วกัน
เป็ดปักกิ่ง
หน้าตาน่าอีทเวอร์
นี่นะคะทุกคน แล้วเราก็ม้วนแบบนี้ก็คือจะกินง่ายเลย
กรอบมากเป็นไงกรอบไหม
อร่อย กรอบมาก
กินนี่ดีกว่าข้าวผัดปูก้อนคั่วพริกเกลือ มา
เฮ้ยเก่ง ปูเป็นไงปู
ปูนุ่ม ฉ่ำ
มาต่ออันนี้ดีกว่าขาห่านอบบะหมี่จานเนี้ยบอกเลยว่าเขาบอกว่าต้องสั่งเพราะว่าตัวบะหมี่ที่ร้านเขาสั่งทำแบบพิเศษ แล้วถ้าเกิดว่ามาเนี่ยจะต้องกินคู่กับ
เป๊ปซี่
ช่วยเติมรสชาติให้กับมื้ออาหารสุดปังแน่นอนมาชนซะหน่อย
ได้ข่าวว่าจะพาไปกินร้านสาม
เดี๋ยวรับผิดชอบตรงนี้ให้เสร็จก่อนแล้วไปเจอกันร้านนู้นไปกินเลย
มาจ้าปิดท้ายแบบเข้าถึง signature อยุธยากันเลยดีกว่า กับร้านสวนริมน้ำร้านอาหารริมน้ำที่เปิดมานานกว่า 30 ปี ร้านตั้งอยู่ที่โรงแรมกรุงศรีริเวอร์นะ ไม่ต้องกังวลเลยเรื่องของจะไม่สดหรือว่าอะไร พอร้านนี้เนี่ยเขาการันตีเลยนะว่าเมนูกุ้งแม่น้ำกับน้ำจิ้มซีฟู้ดเนี่ยคือถูกโต๊ะต้องสั่ง และยังมีเมนูอาหารอื่นๆอีกมากมายเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นยำผัดต่างๆ ก็คือครบจบในที่เดียวเลย แถมราคาก็เป็นมิตรด้วยนะ
ค่ะ
นี่ไงกุ้งที่นัดกุ้งที่อยากกินเนี่ย
ได้งั้นเขาจัดกุ้งเลยตัวแบบใหญ่สุดๆไปเลยไป จุ่มซีฟู้ดตาม
เด้งมากอ่ะ
สดมากแล้วเขาย่างมาแบบพอดีอ่ะมันไม่ overcook มันเลยมีความเด้งๆหอมๆส่วนมันอ่ะหอมแบบกินเข้าไปแล้วหอมฟุ้งเต็มจมูกอ่ะซีฟู้ดเด็ดมากเปรี้ยวหวานเค็มเผ็ดครบรสเลย
เมี่ยงกระพงกรอบไร้ก้างเมี่ยงเป็นผักครบเซตเลย
จัดเลย
นะไม่
อร่อยไหม
อร่อย
อร่อยมาก
ปลาเขานุ่มมากแล้วพอกินกับเมี่ยงเป็นคำอ่ะทุกอย่างมันครบรสสุดๆอ่ะ
มาลูกตาลชิมนี้
กระดูกหมูอ่อนผัดใบยี่หร่ากระเทียมโทน
เป็นไง
พอมีกระเทียมมันช่วยให้แบบดับเผ็ดได้นิดนึงเสริมรสดี
แล้วกระดูกอ่อนมันเป็นไงเจอ
กรุบกรุบ
ต่อเนื่องต่อ
ขอดับเผ็ดหน่อย
กุ้งมรกตใช่ไหม
ใช่วาวอนสุดๆน้องน่าจะช่วยดับเผ็ดได้ดี
อ่ะไป
ทอดมาร้อนๆนะ แป้งมันก็ไม่ได้หนาเกินไปอ่ะเพราะว่าได้เนื้อกุ้งเต็มๆเลยอ่ะใช่สุดๆ
มันมีเมนูที่สดชื่นกว่านี้อีกแตงโมปลาแห้งค่ะนี่แตงโมฉ่ำน้ำกับปลาแห้งหอม
เมนูหวานกล้วยทอดซอสใบเตยตะดา ก็คือเหมือนเขาเอากล้วยไปทอดกับแป้งแล้วก็กินคู่กับซอสใบเตย
ซอสเขาดูเข้มข้นมากอะ เรากินแบบคำใหญ่ตลอดอะเป็นไง
กล้วยดีมาก ซอสก็มีความหอมๆกะทินัวๆมันๆ
ใครอยากกินอาหารแบบเลิศๆแบบนี้วิวแม่น้ำแบบนี้ตามมากันได้นะคะร้านนี้เนี่ยเปิดทุกวัน 4 โมงเย็นถึงเที่ยงคืนเลย
วันนี้เป็นไงบ้างพี่แนท recap กันหน่อยดีกว่าชอบอะไรที่สุดใน 3 ช่วงของวัน
ชอบอาหารอยู่แล้ว
<laughs> ก็กินจัดเต็มขนาดนี้อ่ะ
ใช่ ร้านนี้ถูกใจกุ้งส่วนร้านกู่เฉิงชอบก๋วยเตี๋ยวหลอดกุ้งกรอบ
เรา ชอบเหมือนกันแต่ตาลขอยกให้สวนน้ำ The Rabbit Water Park ที่หนึ่งเลย
อุ้ยทำไมอ่ะ
ชอบไอ้ตรงที่เป็นสไลเดอร์ยักษ์อ่ะไอ้ตรงที่เราไปเล่นตอนแรกอ่ะมันแบบว่าขึ้นไปด้วยกันแล้วพอลงมาแบบไม่คิดว่ามันจะเสียวแล้วก็สนุกขนาดนั้นอ่ะแต่พอลงมาแบบวิวมาก ตูมเปียกไปทั้งตัว
จริงวันนี้เอาดีๆครบรสอยู่นะสนุกได้เที่ยวได้กินอาหารอร่อยๆ
ใช่
แถมใกล้กรุงเทพด้วยเดินทางแค่1
จริง
ชั่วโมงแค่นั้นเอง
เหนื่อยๆแล้วก็มาเจออาหารจัดเต็มแบบนี้ฟินที่สุดแหละและยิ่งไปกว่านั้นมื้อไหนก็อร่อยถ้ามีเป๊ปซี่นี
ถูกต้องช่น ไป สำหรับวันนี้เดี๋ยวขอตัวลาไปก่อนดีกว่าเดี๋ยวต้องรับผิดชอบอาหารอีกเยอะเลยบ๊ายบา
บ๊ายบาย
ยเจอกัน EP หน้าค่ะ
อันนี้ดีจริง